เรื่องการประกอบอาชีพแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะครับก็คือเรื่องของถนนเรื่องของน้ำทางครับซึ่งตอนนี้ สำหรับเส้นนี้นะครับก็ได้รับการอนุเคราะห์จากทางองค์การบริหารจังหวัดสระบุรี
นะครับแต่ยังไม่แต่ยังไม่ได้อนุมัติกลับเข้ามาแต่นี้การทำงานเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
ครับขอบคุณท่าน นายอำเภอดอนพุดนะครับ ครับก็อย่างที่เรียนแล้วว่าเพื่อไม่เสียเวลา
ที่ประมาณห้าสิบเก้าตารางกิโลเมตรหรือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ไร่นะครับ นะครับผู้ที่ ผู้ที่ช่วยเหลืออำเภอดอนพุดตลอดไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้ว่า ท้องถิ่นนะครับนายสุสมภารวารีนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิญ นายก ในส่วนของทหารที่มาดูแลอำเภอดอนพุดนะครับท่านร้อยตรีสวัยพุทธหลวง
ในวันนี้นั้นจังหวัดสระบุรีได้รับความร่วมมือ จากส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆได้นำสิ่งของ
เตือนภัย
ไทยตลอดจนผู้นำท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดทุกภาคส่วน
ค่ะ
พี่น้องชาวดอนพุดที่เคารพนะครับ นะครับ นะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานพิธีครับท่านรองผู้ ญาติพี่น้องด้วยนะครับครับขอบคุณท่านนายกเฉลิมนะครับขอบคุณทุกภาคส่วนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
คนนะครับก็เรียนเชิญนะครับทางด้านล่างนะครับถ้าท่านใดไม่รีบติดภารกิจใดๆนะครับ ส่วนไม่ว่าเป็นระดับจังหวัดนะครับระดับอำเภอระดับท้องถิ่นต่างๆ
ระดับผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้นำชุมชนต่างๆนะคะ
นะครับถุงยังชีพวันนี้ทางเหล่ากาชาดนะครับเครื่องอุปโภคบริโภคโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี